สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องความตึงเครียดที่ปะทุขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อนในคาบสมุทรเกาหลีกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เองเนี่ยปกติเรามักจะเห็นข่าวเกาหลีเหนือชอบมาข่มขู่เกาหลีใต้ถูกไหมยิง missile ไปลงทะเลนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป แต่ในตอนนี้เองเนี่ยเกาหลีใต้ไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วเปิดฉากสวนกลับด้วยเหมือนกันกลายเป็นการยิงใส่กันไปกันมาเนี่ยนะครับผมที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับเรื่องราวนี้มันเริ่มจากอะไรเนี่ยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคือเกาหลีเหนือเนี่ยเราเห็นเขามาแบบยั่วยุ แล้วก็ยิง missile เนี่ยทดสอบกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับผมมีการยิงไปทางฝั่งญี่ปุ่นด้วยถูกไหมก็เป็นช่วงที่ตึงเครียดมากแล้วกันช่วงนี้เหมือนความตึงเครียดอ่ะมันมากไปกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมา แต่ทุกอย่างเนี่ยมันปะทุขึ้นไป next level เลยนะครับคืออย่างที่บอกก่อนหน้านี้เครียดมากอยู่แล้ว แล้วก็ในปีที่มาถึงเนี่ยปี 2022 เนี่ยเครียดขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งแต่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเนี่ยจากเลเวลที่มันเพิ่มขึ้นมาแล้วอ่ะมัน boost ปุ้งมาเลยครับเครียดโคตรๆนะครับผมในตอนนี้เครียดแบบมีโอกาสที่จะปะทะกันได้ทุกเมื่อเลยนะครับเรื่องราวมันเริ่มต้นที่ว่าเกาหลีใต้เนี่ยได้จัดการซ้อมรบกับอเมริกานะครับผมซึ่งเป็นการซ้อมรบขนาดใหญ่นั่นเองเกาหลีเหนือเนี่ยก็ไม่พอใจอย่างมากเลยนะครับผมอย่ามาซ้อมรบอะไรกันแถวนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ นี่เป็นการยั่วยุสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นการโชว์ท่าทีที่แข็งกร้าวมากๆด้วยเกาหลีเหนือเนี่ยก็เลยตอบกลับนะครับผมด้วยการยิง missile ไปเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งก็ยิงลงทะเลนั่นแหละแต่มีลูกหนึ่งเนี่ยนะครับผมเฉียดห่างจากแบบชายฝั่งของเมืองเกาหลีเนี่ยประมาณแค่60กิโลเท่านั้นเองนะครับคือใกล้มากๆอ่ะใกล้กว่าที่มันเคยควรจะเป็นอ่ะแบบไม่ใช่ยิงไปที่กลางทะเลแล้วอันนี้กลางทะเลก็จริงแต่มันใกล้สุดๆไปเลยซึ่งในวันนั้นเองเนี่ยเกาหลีเหนือยิงไปถึง23ลูกเลยนะครับเมื่อมีการยิงตรงนั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยเกาหลีใต้ก็ยอมไม่ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็บอกว่าเกาหลีเหนือจะต้องชดใช้พร้อมกับมีการเรียกประชุมในทันทีโดยประธานาธิบดียุนซอกยอนก็ได้จัดการประชุมฉุกเฉินสภาความมั่นคงแห่งชาติขึ้นมาในทันทีเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ได้ตอบโต้กลับไปด้วยการยิงขีปนาวุธ3ลูกสวนไปเหมือนกันนะครับผมก็เอาไปลงทะเลตรงฝั่งของเกาหลีเหนือเหมือนกันขีปนาวุธนี้นับได้ว่าเป็นการยั่วยุของเกาหลีใต้เลยถูกไหมปกติเกาหลีใต้จะไม่มาทำแบบนี้นะจากข่าวที่ดูมาเฮ้ยจะมีแต่แบบเกาหลีเหนือยิงมาคราวนี้เกาหลีใต้ไม่ทนแล้วนะครับเอาคืนบ้างดีกว่านะครับผมโชว์ให้ดูว่าเราก็มีน้ำยาบ้างเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะยอมโดนกดขี่อย่างเดียวแล้วก็ยังออกมาประณามอีกว่าไอการทดสอบโครงการนิวเคลียร์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำเลยไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะการกระทำของเกาหลีเหนือเนี่ยมันแบบมันไม่สมควรนะไม่มีเหตุผลอะไรเลยสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็เลยมีการยิงสวนกลับมาจากเกาหลีเหนือเหมือนกันนะครับหลังจากที่เกาหลีใต้ยิงไปเนี่ยเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับผมก็สวนกลับมานะครับด้วยการยิงปืนใหญ่อีกเป็นร้อยๆลูกเลยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงยิงขีปนาวุธมาอีก6ลูกนะครับแต่ก็ยังไม่ได้โดดตรงเมืองอะไรกันนะตรงนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นการยิงแลกกันแบบเปิดหน้าแลกหมัดกันเลยนะและมันก็ได้ยกระดับความตึงเครียดระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับก็หวังว่า ความตึงเครียดตรงนี้เนี่ยมันจะลดลงโดยเร็วนะครับผมอย่าให้มันไปมากกว่านี้เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะลุกลามจนกลับไม่ได้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้ช่วงแบบโดนัลด์ทรัมป์นะครับผมเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยเกาหลีเหนือเนี่ยดูจะมีทีท่าผ่อนปรนมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เกาหลีเหนือไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับก็หวังว่าโลกเนี่ยจะสงบสุขต่อไปนะครับผมแค่นี้ก็มีปัญหามามากพอแล้วนะครับอย่าให้มันต้องเป็นไปมากกว่านี้เลยนะครับแล้วก็อย่าให้มันมาถึงโซนเอเชียใกล้ๆบ้านเราเลยดีกว่านะครับพวกเราก็จะลำบากกันไปด้วยถูกไหมตอนนี้โลกก็ลำบากมากพออยู่แล้วนะใครช่วยได้ก็อย่าลืมช่วยกันนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมได้ความรู้นะแล้วก็ได้เห็นเรื่องราวการเมืองโลกมากขึ้นผ่านรายการ Politic World นะครับหากท่านผู้ชมเซียนเรื่องเกาหลีเนี่ยอยากจะเสริมอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับก็จะถือได้ว่าเป็นคำขอบคุณเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เราได้มาแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนความเข้าใจด้วยกันครับวันนี้ยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขนะครับ